โปเต้กับพยศก็จะเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้ว และเรียนนครปฐมอยู่แล้ว ก็จะมาเจอกันกับหมู แต่ว่าในช่วงแรกเราก็จะไม่แบบถูกชะตากันเท่าไหร่
เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอที่มาแย่งที่กูอะ
เรื่องนี้รับบทเป็นโปเต้ครับผม โปเต้เป็นนักเรียนม หก ครับผมเป็นคนที่มีไฟในการเต้นสูง เป็นคนที่มี passion สูง แต่ก็จะเป็นคนที่หำหามด้วย เป็นคนที่ feel คนจริงแต่ก็ไม่ได้กล้า
เฮ้ย ชิบหาย มึงโดนกู
จุดมุ่งหมายของตัวละครโปเต้นะครับผม ด้วยพื้นฐานเนี่ยโปเต้เป็นคนที่มีความชัดเจนใน ความฝันสูงก็คือการเป็นไอดอล ซึ่งการเป็นไอดอลเนี่ยโปเต้ก็ฝึกมาตั้งแต่เด็กฝึกมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็จะมีพยศ มาแบบมาร่วมด้วย ซึ่งพยศเนี่ยก็จะเป็นคนที่เต้นเก่งมาก แต่ก็จะไม่ได้มีความที่แบบว่ามีไฟเท่าโปเต้ แต่กลายเป็นพยศเต้นเก่งกว่าแบบมากๆมากๆแล้ว พยศก็จะคอยสอนโปเต้ โปเต้ก็จะคอยฝึกตามพยศเรื่อยๆครับผมก็กลายเป็นแบบคู่ซี
ก่อนที่หมูจะเข้ามาที่ โรงเรียนนี้นะครับ ก็มีฉายาของผมกับโปเต้ก็คือ Double P ครับผมก็คือโปเต้กับพยศนั่นเอง ไอ้หมูเข้ามาเนี่ยโปเต้กับพยศก็ไม่ชอบละไอ้นี่มันชอบเต้นเหมือนกัน แล้วมันก็แพรวๆด้วย เราก็แบบเดี๋ยวมันจะทับลายโปเต้ก็เลยเป็นคนแบบ ไม่ชอบตั้งแต่แรก เราก็เลย เออถ้าเพื่อนไม่ชอบเราก็จะ support โปเต้เสมอ เฮ้ยน้อง
ที่จอดประจำกู มึงหลบไปดิ
เรื่องนี้ผมรับบทเป็นพยศครับผม character ของพยศเนี่ยเป็นคนที่คอย support พี่ๆหรือว่าเพื่อนที่แบบสนิทด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีมุมที่บางครั้งเขาจะมีความเป็นตัวเปิดหน่อย ซึ่งเขาก็เปิดเพื่อที่จะเคลียร์ทางให้โปเต้ได้ เข้าไปหาเป้าหมายอะไรอย่างงี้
มึงไม่ได้อยากจะไปสุดทางกับกูเหรอวะ
อยากดิวะ
มึงก็รู้อะว่ากูมีแค่มึงคนเดียว
ตัวละครพยศเขาก็มีความฝันเหมือนกันครับ แต่ความฝันของเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความอยากเป็นไอดอลซะทีเดียว เขาจะแค่อยากอยู่กับเพื่อนที่เขารักไปเรื่อยๆ
ซึ่งเรื่องของโปเต้พยศมันจะเป็นอ่า friend zone ครับผม มันจะเป็นความรักระหว่างเพื่อน การที่เราจะเลยข้ามอีกเส้นหนึ่ง มันจะไปในทางที่ดีไหม หรือถ้าไม่ดีมันก็จะเสียไปเลย ถ้าในชีวิตจริงอ่ะ ผมกับอาชีอะนิสัยเหมือนกันเป๊ะเลย มันจะมีความแบบ อะไรคล้ายๆกันต่างๆนานาครับผม ซึ่งมันก็จะมีความตั้งใจสูง มันก็จะมีปัญหาระหว่างเราสองคนก็คือ ตั้งใจเกินไป แล้วมันก็จะแบบ ออกมาดูตั้งใจเกินไป ใช่ครับผม เราก็เลยต้องแบบ ice breaking นิดนึงในการแบบไปเที่ยวด้วยกันตีแบดเล่นบอร์ดเกมอะไรเงี้ยมันก็โอ้หลังจากนั้นก็คือกลายเป็น สบายขึ้นอะไรขึ้นครับผม
โปเต้กับพยศตอนแรกไม่ชอบหมู แต่ว่าสุดท้ายพอเคลียร์กันเข้าใจกันสุดท้ายก็เป็นเพื่อนสนิทของหมู
แล้วพอลงรอยกันปุ๊บเขาก็พากันไปออดิชั่นออดิชั่น มีล้มเหลวบ้างมีผิดพลาดบ้างสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จกันทั้งสามคน
ทุกคนมีเอเวอเรสต์เป็นของตัวเอง การได้เดบิวต์เป็นศิลปินคือเอเวอเรสต์ของผม
อาจจะเหมือนเป็นมันในบางที่ที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แค่